พากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้า สำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นเสนอผัดกะเพรากุ้งค่ะพี่น้องจ้า เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งแม่น้องวุ้นก็แกะเปลือกผ่าหลังเรียบร้อยค่ะ ใบกะเพราเด็ดล้างทำความสะอาดค่ะ พริกกระเทียมตำหยาบค่ะพี่น้องจ้า เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรส รสดี น้ำตาล ซอสหอย ซอสฝาเขียว น้ำปลาค่ะพี่น้องจ้า สำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ไปเฮ็ดนำกันเลยจ้า ตั้งกระทะนะคะ น้ำมันร้อนแม่น้องวุ้นก็ใส่พริกกระเทียมตำหยาบที่เราตำไว้ลงไปผัดให้หอมค่ะ นี่ค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมค่ะพี่น้องจ้า พอเริ่มหอมเฮาก็สิใส่กุ้งที่เฮาแกะล้างทำความสะอาดไว้ลงไปค่ะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ พอใส่กุ้งลงไปแล้วเราก็ผัดกุ้งให้สุกนะคะ พอกุ้งเริ่มเปลี่ยนสีเราถึงจะทำการปรุงเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นผัดให้สุกจนกุ้งแข็งเด้อค่ะเด้อ พอกุ้งเริ่มเปลี่ยนสีจากสีแบบไอ้นี้แล้วมันเริ่มเป็นสีส้มนะคะ เราก็จะทำการปรุงเลยนะคะ ผัดเรื่อยๆ จนกุ้งเริ่มสุกจ้า นี่ค่ะ พอได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ เฮาก็สิทำการปรุงเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า อันดับแรกแม่น้องวุ้นก็จะใส่รสดีค่ะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะพี่น้องจ๋า ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปเรียบร้อย แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะพี่น้องจ๋า ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ชิมดูรสชาติอร่อยก็ใส่ใบกะเพราค่ะ แม่น้องวุ้นบ่ได้เติมน้ำเด้อค่ะเด้อ เป็นน้ำของกุ้งออกมาเองเลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เราไม่ได้เติมน้ำหรือว่าใส่น้ำนะคะ นี่ค่ะ พอผัดได้แบบนี้แล้วก็ชิมเบิ่งรสชาติค่ะพี่น้องจ๋า ขออนุญาตชิมเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราชิมดูรสชาติแล้วอร่อยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแม่น้องวุ้นก็จะใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ ใส่หลายๆเลยค่ะ หอมๆค่ะ นี่ค่ะ พอใส่ใบกะเพราลงไปแล้วก็ผัดใบกะเพราให้ยุบก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ พี่น้องจ๋า สำหรับเมนูนี้เนาะค่ะเนาะ ผัดกะเพรากุ้งค่ะ พี่น้องจ๋า กินกับข้าวสวยฮ้อนๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปจ้า บัดนี้เฮาไปเตรียมถาดของเฮามาตักขึ้นเสิร์ฟกันเลยค่ะ ผัดกะเพรากุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องจ๋า หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ใบกะเพราใส่หลายๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า หอมค่ะ ไปค่ะ เตรียมถาดมาตักขึ้นเสิร์ฟกันเลยจ้า นี่ค่ะ ถาดดาวเทียมของเฮามาแล้ว แม่น้องวุ้นก็สิเทผัดกะเพรากุ้งขึ้นเสิร์ฟกันเลยเด้อค่ะ เทเลยจ้า นี่ค่ะ หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หอมหอมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับผัดกะเพรากุ้งของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้น กะแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋า กดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า คอมเมนต์แนะนำเมนูใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ